สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการรันตัวเลขค้างไว้นะคะ แล้วมีการลบข้อมูลที่เรามีการรันไว้เนี่ยมันก็จะมีเลขที่มันโดดข้ามไปเลย ถ้าเกิดเรามีการลบข้อมูลบางบรรทัดออกนะคะ ในคลิปนี้นะคะแพรก็จะสอนการใช้งานฟังก์ชัน sequence มาใช้งานเพื่อช่วยให้เลขที่เรารันเอาไว้เนี่ยมีความต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีการลบข้อมูลบางบรรทัดออกไปนะคะสำหรับฟังก์ชัน sequence นะคะก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่นะคะ เวอร์ชันที่รองรับเนี่ยก็จะเป็น Excel 2021 ขึ้นไป หรือ Microsoft Excel 365 นะคะ หรือถ้าเกิดใครใช้ Excel ที่อยู่บนแท็บเล็ต iPad iPhone เนี่ยก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการรันเลขแบบปกตินะคะ ก็คือรันค้างเอาไว้ไม่ได้เป็นสูตรนะ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ให้กลายเป็นสูตรขอลบทิ้งนะ วิธีการใช้งานสูตร sequence ให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าหลักการใช้งานของเขาเป็นยังไงนะ ก็เวลาที่เราใช้งานนะคะ เราจะพิมพ์เท่ากับแล้วก็ sequence พิมพ์ลงไปแบบนี้ row ตัวแรกเนี่ย ตัวที่เราต้องกรอกก็คือจำนวนแถวหรือจำนวนชุดข้อมูลถ้าเกิดแพลใส่เป็น 10 นะคะ มันก็จะรันทั้งหมด 10 แถวด้วยกัน แล้วก็กดลูกน้ำนะคะ คอลัมน์ตรงนี้เนี่ยหมายถึงเราสามารถใส่เลขลำดับเนี่ยทั้งแนวตั้งยาวลงมาด้านล่างแบบนี้ก็ได้ หรือจะไปด้านขวาก็ได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการแค่รันแบบเลขปกติยาวลงมาเนี่ย เราจะใส่หมายเลขคอลัมน์เป็น 1 นะคะ แล้วก็ลูกน้ำนะคะ start เนี่ยก็คือตัวเลขเริ่มต้นว่าเราอยากให้มันรันตั้งแต่หมายเลขอะไรแพรจะใส่เป็นรันตั้งแต่หมายเลข1นะคะ แล้วก็step จะเพิ่มขึ้นทีละ เท่าไหร่ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นทีละ 1 เราก็ใส่ 1 นะคะ สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลข option ข้างหลังเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแพรจะใส่แบบครบๆให้ดูก่อนว่าเขามีการทำงานยังไงนะคะ อันนี้ให้รัน 10 ชุดนะ เขาก็จะรัน 1 ถึง 10 นะ แต่ถ้าเกิดเราเขียนแบบสั้นๆก็ได้นะคะ ว่าให้รันเลขทั้งหมด 15 ชุด เราพิมพ์แค่เท่านี้ก็ได้ ตัว default ตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะรันให้เราเนี่ยเป็น 1 คอลัมน์ แล้วก็สตาร์ตตั้งแต่ 1 แล้วก็เพิ่มทีละ 1 นะคะ อันนี้เป็นค่า default ของเขาถ้าเกิดเราไม่กรอก option ตัวอื่นๆ เห็นไหมจะได้ 1 ถึง 15 คือเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเคสนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึงว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเลขคอลัมน์เป็นตัวอื่น นะเปลี่ยนเป็น 2 คอลัมน์ มีทั้งหมด 10 แถว แล้วก็ 2 คอลัมน์นะคะ เขาก็จะรันต่อเนื่องกันไป 1 2 3 4 ไปจนถึง 20 นะคะอันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นของการใช้งานตัว sequence นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟังก์ชัน sequence นะคะ มาช่วยในการรันข้อมูลให้เราทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการอยู่ 2 แบบด้วยกันแบบแรกเป็นแบบเลเวล0นะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องมานับว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ item อันนี้มีทั้งหมด 20 item นะคะ อันนี้แบบเบื้องต้นเลยอ่ะทดลองใช้ก่อนนะคะ เป็น sequence แล้วก็ตัวแรกอยากได้ 20 item เราก็ใส่ 20 ลงไปแบบนี้ แล้วก็คอลัมน์นะคะ ก็คือ 1 คอลัมน์ start ตั้งแต่หมายเลข 1 นะคะ แล้วก็ step เพิ่มทีละ 1แล้วกด enter อันนี้มันก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือถ้าเรามีการลบข้อมูลไป 1 บรรทัดหรือหลายๆบรรทัดนะคะ ลบสัก 2 นะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือตัวที่เรารันเอาไว้เนี่ยเขาก็ยังไปจับตัวที่เราใส่เข้าไปในสูตรว่าขอ 20 item เหมือนเดิมอยู่นะ ตัวนี้มันทำงานได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ยืดหยุ่น เราอยากให้มันยืดหยุ่นมากขึ้นโดยที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดตอนนี้คุณลบข้อมูลเหลือ 18 item คุณก็รันเฉพาะ 18 item ไม่ต้องรันเผื่อไปถึง 20 นะคะ เราสามารถปรับสูตรได้โดยการใช้ฟังก์ชันเขามานับแพรจะเลือกใช้เป็นเขา A แล้วกัน เพราะว่ามันสามารถนับได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ข้อความนะคะ เราเขียนสูตรแบบนี้นะ แล้วเราก็เลือกทั้งคอลัมน์นะคะ กด enter เขาก็จะนับข้อมูลทั้งคอลัมน์มาให้เรา ตอนนี้ข้อมูลเนี่ยมี 18 รวมหัวตารางเนี่ยเป็น 19 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการหมายเลข item จริงๆเนี่ยมันก็คือเขา A คอลัมน์ D แล้วก็ลบด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 18 เวลาที่มีการลบข้อมูลนะคะอันนี้เขาก็จะกลายเป็น 17 อัตโนมัติเลย เพราะว่าสูตรมันมีการปรับเปลี่ยนค่าให้เรา เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้แทนจำนวน item ที่อยู่ในฟังก์ชัน sequence นะคะเดี๋ยวแพรจะก๊อปไปปรับปรุงสูตรของเรานิดนึงเพื่อให้เขาฉลาดขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะที่เป็น 20 แทนที่จะเป็นตัวเลขแบบ fix เราก็เอาตัวที่เป็นเขานะคะ มาใส่เสร็จแล้วกด enter นะคะ นี่ข้อมูลของเรา run 1 ถึง 17 ตามจำนวนข้อมูลนะแล้วก็ลองทดลองลบดูนะคะ delete ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาปรับให้เลย ลบไป 2 item จาก 17 ก็เป็น 15 แบบอัตโนมัติ เวลาที่เรามีการทำงานเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ปกตินะคะ การที่เขาจะรันหมายเลขขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าตอนที่เราเขียนสูตรนะเราเขียนสูตรแบบ Dynamic Array นะคะ ต้องไปดูที่คอลัมน์แรก ตัวนี้เรามีการตรวจจับที่คอลัมน์ D ตัวจำนวนแถวที่ให้รันเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับคอลัมน์ D ในกรณีที่เราไปพิมพ์ที่คอลัมน์อื่น ตัวเลขอันนี้จะไม่โผล่นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เขาไปตรวจจับที่ตัวคอลัมน์ D เท่านั้นพอเราพิมพ์คอลัมน์ D ซึ่งเป็นชื่อนะคะ เขาก็จะรันเลขให้เราอัตโนมัติเลย แล้วก็พิเศษให้นะคะสำหรับคนที่ใช้งาน Sequence เนี่ย มันไม่ได้เอามาใช้เฉพาะการรันเลขอย่างเดียวนะคะ ในการรันวันที่เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวแพรทำให้ดู Sequence นะคะ สมมุติว่าเราต้องการจำนวนชุดเลขเนี่ยรันไป 7 วัน 1 อาทิตย์นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เป็นตัวเลข start ได้ สมมติว่าวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหม เราอยากรู้ว่า 21 ไปข้างหน้าอีก 7 วันเนี่ย จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่เป็นวันที่ปัจจุบันนะ วันที่ 9 2024 แบบนี้ใส่ฟันหนูครอบด้วยนะคะ แล้วก็ step เป็น 1 นี่ ตัวนี้มันจะได้เป็นชุดเลขกลมๆนะ เราต้องเปลี่ยน format ให้มันนิดนึงก็จะได้จำนวนชุดเลข 7 วันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ไปสิ้นสุดวันที่ 27 นะคะ นี่เอาไปประยุกต์ใช้กับการรันวันที่ก็ได้ สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ